วดนี้ถ้าเข้าหนูขออย่างเดียวจากแม่แม่หนูไม่เอาเงินไม่เอาทองไม่เอาค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟไม่เอาเงินอะไรร่วมทำบุญสร้างปู่อะไรหนูไม่รับเลยหนูขอแม่อย่างเดียวแม่อย่างเดียวจริงๆถ้าแม่ถูกหวยงวดนี้ หนูขอเงินหนูขอแม่ซื้อมาม่า ซื้อปลากระป๋องซื้อไข่ไก่มาทำตู้ปันสุขไว้ที่หน้าบ้านตัวเองแล้วติดเอาไว้ว่าบุญนี้บารมีปู่ หนูขอแค่นี้เลย หนูไม่เอาแม่ไม่ต้องกลับมาบูชาของหนูก็ได้แต่หนูอยากเห็นแล้วแม่ก็ถ่ายรีวิวว่าแม่ทำตู้เนี้ย ไว้ที่หน้าบ้าน หรือแบ่งปันเอาไว้ที่ห้องแถวอพาร์ตเมนต์คอนโดหอพักของแม่ หนูขอแค่นี้เลยแล้วแม่ก็ติดว่าบุญนี้บารมีปู่แล้วแม่ก็ถ่ายรูปมาคอมเมนต์งวดนี้หนูสัญญาว่าหนูจะพาแม่แม่รวยสัญญาเลยค่ะ สัญญาด้วยจิตด้วยใจเลยแม่ว่าจะพาแม่รวย นะคะ อ่ะ สวัสดี 29,000 คนดู เลขธูปปู่งวดนี้ จะลงในกลุ่มก่อน ซึ่งอาจจะลงเร็วกว่ากำหนด และจะไลฟ์แจกตามกำหนด หนูขอ พูดอีกรอบหนึ่งก่อนที่หนูจะทำการไลฟ์สดต่อ ก่อนที่หนูจะให้แม่แคปรัฐบาลไทยที่หนูให้ หนูขอพูดว่างวดนี้หนูจะไม่ทำให้แม่ผิดหวัง 2 งวดนี้ ถ้าถูกแล้วหนูขอเห็นตู้ปันสุข ตู้แบ่งปันเป็นบุญนี้บารมีปู่จากคนที่มีโชค มากน้อยตามกำลังที่ทำได้ซื้อมาม่า2 ลัง2 กล่องมาตั้ง แจกให้คนที่เขาเดินผ่านไปผ่านมานั่นก็เป็นถือว่าเป็นบุญเป็นทานบารมีหนูขอแค่นี้ ไม่กลับมาบูชาของหนูไม่เป็นไรแต่หนูขอแค่หนูได้เห็นว่าลูกเพจหนูทำความดีกับสิ่งที่เราศรัทธาคนเรากราบไหว้ศรัทธาบูชาอะไรก็ได้ค่ะแม่ถ้าเรากราบไหว้ศรัทธาและเราประพฤติดีทำดีเราไม่เบียดเบียนไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เดือดร้อนใครไม่ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนไม่สร้างสิ่งที่มัน เป็นผลเสียต่อสังคม ศรัทธาเถอะค่ะกราบไหว้เถอะค่ะ ปู่สอนให้เราทำดีสอนให้เราปฏิบัติดี หนูไม่เคยบอกให้แม่ๆไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาถวายหนูไม่เคยบอกให้แม่ๆไปทำอะไรที่มันไม่ดี หนูบอกลูกเพจบอกสมาชิกบอกทุกคนที่ติดตามว่า ถูกหวยแล้วมีโชคแล้วต้องทำดีแล้ววันนี้หนูจะให้ฮานอยเม็ดเดียวและฮานอยวันนี้ถ้าตัวฟันหนูไม่เข้านะคะ หนูจะเอาแป้งกระป๋องหนึ่งเนี่ยค่ะโรยตั้งแต่หัวแบบเอาให้ขาวเต็มตัวเลย วันนี้ฮานอยหนูเข้าแน่นอนกระดาษเตรียมมาเลยแอดมิน สวัสดี 30,000 คนดูนะคะลูกค้าใครรอไม่ได้กดออกก่อนได้นะคะเดี๋ยวหนึ่งจะให้ฮานอยรัฐบาลไทยด้วยนะคะแล้วก็ฮานอยนะคะ ฟังนะคะแม่ใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP กับหนึ่งกลุ่ม VIP คือกลุ่มลูกค้าที่ CF สินค้าร้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามลูกค้า CF แล้วให้ลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุด CF แล้วให้ลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยค่ะโอนแล้วแจ้งสลิปชื่อที่อยู่แอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่ม ไลน์อยู่ด้านบนวันนี้เปิดกล่องสุ่มให้ค่ะหนึ่งขอทำกล่องสุ่มเดือนนี้นะคะในงบ 500,000 แล้วกันนะคะ ในงบ 500,000 บาทแล้วกัน กล่องสุ่มของหนึ่งอ่ะหนึ่งเปิดได้แค่เดือนละ 1-2 ครั้งเพราะว่าเป็นการทำบุญของหนึ่งนะคะหนึ่งต้องแจ้งก่อนการที่หนึ่งให้หวยทุกคนถูกอ่ะเป็นการที่หนึ่งเอาบุญของตัวเองนะมาใช้หนึ่งจะต้องทำบุญสร้างทานสร้างบารมีเพิ่มเรื่อยๆเพื่อให้ตัวเองยังสามารถที่จะบอกบุญแบบนี้ได้เรื่อยๆวันนี้หนึ่งเปิดกล่องสุ่มให้หนึ่งทำบุญ 500,000 บาทของเดือนนี้นะคะ ในกล่องสุ่มจะมีแป้ง1กระปุกค่ะแป้งตัวนี้คือแป้งอะไรขอเปิดกล่องสุ่มก่อนเลยนะแม่เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันนะคะเดี๋ยวไม่ทันนะคะกล่องสุ่มอ่ะหนึ่งขอเปิดก่อนเลยนะคะแป้งตัวนี้เป็นแป้งมหาเสน่ห์ค่ะลูกค้าทำพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วจากครูบาไก่มีคาถาเสกแป้งให้ก่อนทา แป้งมหาเสน่ห์จะเน้นปกปิดคุมมันและกันเหงื่อนะคะด้านในจะมีกระจกมีพับให้แบบนี้ค่ะและจะมีตัวเลข3หลักที่ฝาของแป้งเลข3หลักที่ฝาของแป้งโคตรเฮงและโคตรปังแป้งมหาเสน่ห์ช่วยในเรื่องของเมตตามหาเสน่ห์ใครเห็นใครรักใคร่เมตตาเอ็นดูผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่รักค้าขายนะคะใครอยากสำหรับแป้งเนี่ยปกติแล้วราคาอยู่498 บาท1ใส่ไปในกล่องสุ่มให้1กล่องค่ะอามตัดให้บอสด้วย 2ค่ะลูกค้าขาลิปค่ะลิปเป็นลิปเมตตาค่ะลูกค้าลิปเป็นลิปเมตตาค่ะเป็นแท่งแบบนี้นะคะเปิดมาด้านในลิปจะมีตัวเลข3หลักอยู่ ด้านในแท่งของลิปจะมีตัวเลข3หลักอยู่ลิปนะคะจะมีแผ่นทองคำเห็นไหมคะแผ่นทองคำด้านในทำพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วจากครูบาไก่จึงนำมาใส่ไว้ในแท่งของลิปลิปตัวนี้นะคะพุทธคุณนะคะใน part ของเครื่องสำอางเนี่ยคือลิปเนี่ยจะไม่มีสี เป็นลิปมันหรือสีผึ้งนั่นเองนะคะแต่ว่าหนึ่งทำมาในรูปแบบของลิปเพื่อใช้งานง่ายลิปจะเป็นลิปมันทาแล้วจะไม่ออกสีเน้นบำรุงปากให้ปากนุ่มชุ่มชื่นและแก้ปากดำเน้นบำรุงปากให้ปากนุ่มชุ่มชื่นและแก้ปากดำลิปนะคะช่วยในเรื่องของการติดต่อเจรจาพูดคุยสื่อสารค้าขายต่อรองเกี่ยวมีคาถาเสกลิปให้ก่อนทาค่ะลูกค้า ลิปจะมีคาถาเสกลิปให้ก่อนทาค่ะมีคาถาอยู่ในกล่องนะคะเสกลิปก่อน10และแค่ 2,000 กล่องนะคะ ใส่ไปให้ ใส่ไป500 กล่อง ใส่ไปให้500 กล่องและก็แหวนทองค่ะเป็นสายวิ่งสายรูดนะคะวันนี้วันอาทิตย์ มิถุนายน 2564โอ้ย หนึ่งขอฟันที่4ค่ะ หนึ่งขอฟันที่4หนึ่งมั่นใจว่ามี4มาแน่นอนมี4มาให้เห็นแน่นอนลูกค้าค่ะจะมาบนมาล่างเท่านั้นเองแต่หนึ่งมั่นใจว่ารัฐบาลไทยมี4มาให้เห็นแน่นอน หนึ่งมั่นใจว่ารัฐบาลไทยมี4มาให้เห็นแน่นอนนะคะ รัฐบาลไทยมี4มาให้เห็นแน่นอนแต่หนึ่งไม่แน่ใจว่าจะมาบนหรือมันจะมาล่างหรือมันจะมาซ้ายมาขวามาหน้ามาหลังมาไหนหนึ่งไม่แน่ใจแต่หนึ่งมั่นใจว่ามันมี4มาให้เห็นแน่นอน